สวัสดีค่ะ พบกับครูหน่อยอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ หยิบสมุดหยิบดินสอขึ้นมาเลยลูก แล้วเขียนวันที่ค่ะ เห็นไหมคะ เขียนวันที่ แล้วก็คำสั่งค่ะ เมื่อเขียนวันที่กับคำสั่งเสร็จแล้ว เด็กๆมาดูค่ะ คุณครูหน่อยมีโจทย์ข้อ 1 ถึงข้อ 10 ค่ะ ให้เด็กๆเขียนลงสมุดเลยค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วเด็กๆมาดูข้อ 1 ค่ะ ครูหน่อยมีจอจานบวกสระอะใช่ไหมคะลูก อ่านว่าจออะจะ เด็กๆก็หาคำว่าจออะจะอยู่ไหน เมื่อเด็กๆหาเจอแล้วให้เด็กๆจับคู่ค่ะ โยงเส้นไปเลยค่ะ จออะจะใช่ไหมลูก จื๊ดเรียบร้อยค่ะ จออะจะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ชออาชา ชอช้างบวกสระอาใช่ไหมลูก ชออาชาอยู่ตรงไหน เด็กๆก็โยงเส้นไปค่ะ ข้อ 3 บอยไม้บวกสระแอใช่ไหมลูก บอแอแบ บอแอแบอยู่ไหนคะ เด็กๆก็โยงไปค่ะ ส่วนข้อที่เหลือ คุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจทำค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ